สวัสดีค่ะ วันนี้เพจบ้าน SketchUp มี extension ตัวใหม่มาแนะนำนะคะ extension ตัวนี้ชื่อว่า Shape Forge ซึ่ง Shape Forge จะช่วยให้เราสร้าง Profile ขึ้นมา ตามปกติแล้วเวลาที่เราจะวาดชิ้นงานลักษณะต่างๆแบบนี้ขึ้นมา เราจะสร้างขึ้นมาจาก face แล้วก็ใช้วิธีการ push pull แบบนี้ จากนั้นเราก็ต้องมาคลิกซ้าย 3 ครั้งนะคะ แล้วก็คลิกขวา 1 ครั้งเพื่อที่จะ make group เราถึงจะได้ชิ้นงานแบบนี้ขึ้นมา แต่ว่า Shape Forge สามารถทำให้เราสร้างชิ้นงานพวกนี้ได้สะดวกและรวดเร็วขึ้น เรามาดูกันว่ามันทำงานยังไง อันดับแรกคลิกที่ไอคอน Shape Manager จากนั้นมันจะปรากฏหน้าต่างขึ้นมาแบบนี้นะคะตอนนี้เราเอาปุ่มพินออกไปก่อน มันจะยังไม่แสดงข้อมูลอะไรนะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้เลือกชิ้นงาน ทีนี้ต่อไปให้เราเลือกเครื่องมือ Magic Wand ตัวนี้ คลิกซ้าย 1 ครั้ง จากนั้นให้เราเอาเมาส์ไปวางบน Object สมมุติว่าเราอยากสร้าง Profile ของชิ้นงานชิ้นนี้ ให้เราเอาเมาส์ไปชี้ตรงหน้าตัด แล้วก็กด Shift ค้างไว้ คลิกซ้าย 1 ครั้ง ตอนนี้ Shape Forge จะสร้าง Profile ให้เราแบบอัตโนมัติ แล้วก็มีขนาดของแต่ละด้าน ถ้าเราอยากได้หน้าตัดของชิ้นงานตัวนี้ เราก็เอาเมาส์ไปชี้ตรงหน้าตัด แล้วเราก็ Shift ค้างไว้ คลิกซ้าย 1 ครั้ง แต่ทีนี้เนี่ยจะมีกรณีที่ชิ้นงานไม่ได้ make group ไว้ เราก็สามารถที่จะดูดหน้าตัดได้เหมือนกัน วิธีการก็คือตอนนี้เราใช้ Magic Wand อยู่ให้เราคลิกอีกครั้งเพื่อยกเลิกการใช้คำสั่ง แล้วก็คลิกเลือกไปที่หน้าตัดของชิ้นงานที่ไม่ได้ make group ตอนนี้มันจะมีเป็นไฮไลท์จุดๆสีฟ้าๆขึ้นมา เพราะว่ามันไม่ได้ make group ไว้ แล้วก็ Shape Forge สร้าง Profile ให้เราอัตโนมัติบนหน้าต่าง สมมติว่าเราอยากได้หน้าตัดของตรงนี้ เราก็คลิก อยากได้ของตัวนี้ เราก็คลิก สามารถทำได้เหมือนกัน ถ้าเป็นวัตถุที่เป็น Make Group เราต้องเลือก Magic Wand แต่ถ้าเป็นชิ้นงานที่ไม่ได้ Make Group เราไม่ต้องเลือก เราสามารถคลิกแบบนี้ได้เลย ต่อไปนะคะ เมื่อเราสามารถสร้าง Profile เป็นแล้ว เราจะสังเกตได้ว่าตอนที่เราเลือกหน้าตัดของวัตถุของชิ้นงานที่ไม่ได้ Make Group เนี่ย เราสามารถอัปเดตได้ตลอดเวลาเลย แต่บางครั้งถ้าเราเผลอกดพลาด หน้าตัดในหน้าต่างนี้มันก็จะหายไป วิธีแก้ก็คือให้เราเลือกหน้าตัดของชิ้นงานนะคะ พอมันโชว์ขึ้นมาเป็น Profile แบบนี้แล้ว ให้เรากดปุ่ม Pin this Shape ค่ะ มันจะสามารถล็อกให้เราได้ อย่างเช่น ตอนนี้เราล็อกไว้แล้วนะคะแล้วเราไปคลิก จะเห็นได้ว่ามันไม่ได้เปลี่ยนตามชิ้นงานที่เราคลิก แต่ทีนี้ถ้าสมมติเราเอาออก ตัวหน้าต่างจะกลายเป็นหน้าตัดของชิ้นงานที่เราเลือกไว้ล่าสุดค่ะ สมมติว่าเราอยากเก็บหน้าตัดของชิ้นงานตัวนี้ไว้นะคะ เราก็กด Pin this Shape ตอนนี้มันจะล็อกแล้ว ตรงนี้จะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเราลองทดสอบค่ะ เราคลิกหน้าตัดอันนี้ ตรงนี้จะไม่เปลี่ยนนะคะเราลองอีกครั้งหนึ่งค่ะ เราคลิกซ้ายหนึ่งครั้ง ค่ะ หน้าตัดในหน้าต่างตรงนี้จะไม่เปลี่ยนตามวัตถุที่เราคลิก เพราะว่าเราได้ล็อกตัวแรกไว้แล้วค่ะ